สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณินิสุขขาว เป็นคุณครูโรงเรียนชุมชนวัดปันนาราม โรงเรียนชุมชนวัดปันนาราม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สี่ โรงเรียนชุมชนวัดปันนาราม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดิฉันเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง รับผิดชอบสอนในวิชาหลักๆ คือ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนั้น ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด ทำให้นักเรียนเนี่ยต้องเรียนแบบออนไลน์อยู่ที่บ้าน ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน แต่พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย นักเรียนก็มาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ ก็พบได้ว่านักเรียนเนี่ยขาดทักษะกระบวนการสืบค้น การสอบหา การสำรวจตรวจสอบ การค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ ให้ได้มาซึ่งทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนขาดความกระตือรือร้นที่จะหาความรู้ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ดิฉันจึงอยากที่จะหาวิธีการที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจเรียนและสร้างความรู้ด้วยตนเองมากยิ่งขึ้น ก็ได้พบว่าวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model เป็นรูปแบบการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ โดยเชื่อมโยงความรู้เข้ากับประสบการณ์เดิมหรือความรู้เดิมให้เป็นองค์ความรู้หรือแนวคิดของผู้เรียนเอง ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จึงสามารถพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา โดยเน้นการปฏิบัติจริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เสริมสร้างความรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการเป็นขั้นตอนอย่างเป็นวัฏจักร ซึ่งกระบวนการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model นั้น มีทั้งหมด ห้า ขั้นด้วยกัน คือ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจ ให้ผู้เรียนได้สนใจใคร่รู้ในเรื่องที่เรียน มีลักษณะเป็นการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่สอง เป็นขั้นสำรวจและค้นหา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง ร่วมกันสร้างและพัฒนาความคิดรวบยอด ขั้นที่สาม เป็นขั้นอธิบายความรู้ นำเอาความรู้จากการสำรวจและการค้นหาที่พัฒนาเป็นความคิดรวบยอด มาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ขั้นที่สี่ ขยายความเข้าใจ ผู้เรียนได้ขยายความรู้ความเข้าใจในความคิดรวบยอดให้กว้างขวางลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ ห้า ขั้นตรวจสอบผล ผู้เรียนได้ตรวจสอบแนวความคิดที่ได้เรียนรู้มาแล้ว ว่าถูกต้องและได้รับการยอมรับเพียงใด นอกจากนี้ยังได้ทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ โดยใช้วิธีการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะเรื่องเกมการแก้ปัญหา อย่างง่าย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยมีวิธีการดำเนินการคือ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหา โดยในการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนั้นพบว่านักเรียนยังขาดทักษะกระบวนการสืบค้นเสาะหาสำรวจตรวจสอบ และค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ ให้ได้มาซึ่งทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ก็ได้ไปสู่ขั้นที่สองคือ ศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎีความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาแบบ Active Learning หลายวิธีด้วยกันก็พบว่า วิธีการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model เป็นวิธีการที่น่าสนใจและเหมาะสมที่จะนำมาใช้ สาม สร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น ก็ได้สร้างนวัตกรรมนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้มาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สี่ ขั้นทดลองใช้และปรับปรุง ทดลองใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในภาคเรียนที่สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า นำผลการทดลองมาพัฒนา โดยนำผลการพัฒนาเนี่ย มาปรับใช้ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนในปีการศึกษาปัจจุบัน หก ใช้นวัตกรรมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ด้วยวิธีการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะเรื่องเกมการแก้ปัญหาอย่างง่ายกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ประเมินผลและสรุปผลการใช้นวัตกรรม ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้นี้นะคะ ปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยของการทดสอบก่อนเรียนเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสี่ คะแนน และคะแนนหลังเรียนเท่ากับ แปดจุดสามห้า คะแนน ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนเท่ากับ สามจุดหกหนึ่ง คะแนน และนักเรียนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน มีคะแนนสูงขึ้นกว่าเดิม โดยมีคะแนนความก้าวหน้า เมื่อเทียบระหว่างคะแนนก่อนเรียนกับคะแนนหลังเรียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งห้า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปได้ว่าผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ด จุดสามศูนย์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และการทำกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนทำให้เกิดบรรยากาศที่ดี และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนใจ ตั้งใจ และมีความรับผิดชอบต่อการเรียนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ช่วยสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในกลุ่ม รู้จักแก้ปัญหาร่วมกัน ทำงานเป็นทีม มีการระดมความคิดของหลายคนในการนำมาใช้แก้ปัญหา ซึ่งแนวทางนี้เหมาะที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาในชั้นเรียนเป็นอย่างดี รวมถึงสามารถสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณเป็นอย่างมาก ผลลัพธ์การพัฒนาในเชิงปริมาณนั้นนะคะ พบว่าผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ที่เรียนด้วยวิธีการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี Instructional Model โดยใช้แบบฝึกเสริมทักษะเรื่องเกมการแก้ปัญหาอย่างง่าย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ในเชิงคุณภาพ พบว่าผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ร้อยละร้อย มีความรู้และทักษะการคิดเชิงคำนวณอยู่ในระดับดีขึ้นไป ดิฉันก็คาดหวังว่าจะนำเทคนิควิธีการสอนนี้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้กับนักเรียน ได้มีทักษะการคิด การสืบค้น การสอหา สำรวจตรวจสอบ และค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ ให้ได้มาซึ่งทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนสนใจ และสร้างความรู้ด้วยตนเองมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ไปทุกครั้งที่สอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ